สวัสดีครับผม Gomms นะครับ เพื่อนๆยังจำเกมใหม่ที่ผมพูดถึงเมื่อวานได้ไหมครับ ผมคิดว่าผมจะเล่นเกมนั้นต่ออีกนิดนะแต่ว่าผมไม่ติดแน่นอนนะแค่เล่นเพื่อรอ patch ใหม่ Shadowverse ก็ผมได้ไปศึกษาเกมนี้เพิ่มเติมนะ โดยผมได้ถาม pro player ท่านหนึ่งที่อยู่ในทีมชื่อดังครับพาว่า meta มันคืออะไรเพราะผมอยากเล่น deck meta เพราะว่าผม rank ยังต่ำอยู่ เพื่อที่ผมจะได้พยายามไต่ rank ขึ้นไปให้สูงแล้วก็ได้เรียนรู้ว่าผู้เล่นที่เก่งๆเขาเล่นกันยังไง ผมก็ได้ไปถามคุณแอคคิมมาว่าคุณแอคคิม deck ที่เก่งที่สุดกับ deck ที่เก่งรองลงมาเนี่ยคืออะไรแล้วผมก็ได้รู้ว่าผมเดาถูกแล้ว deck ที่เก่งที่สุดคือ Hunter นะส่วน deck ที่เก่งรองลงมาคือ Paladin งั้นเมื่อวานเราเล่น Hunter แล้ววันนี้เราต้องเล่น Paladin เพราะแน่นอนว่าถ้าเรา rank ต่ำเรายังไม่รู้เรื่องอะไรเราไม่ควรเล่น deck ที่ไม่เก่งใน meta เพราะแน่นอนว่าเราจะแพ้นะเพราะฉะนั้นวันนี้ผมก็มี Murloc Paladin เวอร์ชันค่อนข้างเก่าหน่อย ผมได้ยินมาว่า deck นี้ค่อนข้างเก่านะ แต่ว่าเป็น deck ที่ดีมี win condition ชัดเจน เพราะฉะนั้นมันควรจะดีอยู่ใน meta แบบนี้ meta อะไรที่ผมก็ยังไม่รู้เลยว่ามันเป็น meta ยังไง เอาละไปลุยกันเลย
Liadrin versus Jaina.
เกมนี้เราเจอ Mage
You asked for it. My hammer burns with holy fire.
ผมจะ keep cycle ทุกใบไม่รู้ว่าเขาเป็น Mage อะไร Murloc keep ได้อยู่ Solemn Vigil คงไม่ keep Mage น่าจะเป็น matchup ที่ไม่ดีเท่าไหร่เพราะว่าเขามี Ice Block ได้เขาจะบล็อก Murloc เราได้ แต่ว่าเขาอาจจะเคลียร์ Murloc เราไม่ได้เหมือนกัน ถ้าเป็นแบบนั้นเราก็ยังมีสิทธิ์ชนะได้อยู่
I wonder.
Someday I'll be just like you.
ก็จะเป็น deck aggro หน่อย ผมว่านี่ deck aggro จะคอยเอาดอไป เพราะเราไม่อยากเอาดอไอ้ Flamewaker อยู่นี่ ผมว่าผมเปลี่ยนแผนนะ Hero Power ผ่าน แล้วเดี๋ยวเขาลง Flamewaker มาเรา Pyroblast คอย Equality
I serve the Fire Lord.
ยับ
Do you like to play with fire?
จริงมันมี play ดีแบบนี้หรือเปล่าแบบของ Pyroblast ให้ผมมี Equality ก่อนแล้วค่อย
I serve the Fire Lord.
ไม่ได้ เฮ้ยตะกี้น่าจะดีที่สุดนะ โอ้เขาได้มือดีมากได้สอง Flamewaker ผมว่าผมไม่เอาดอมันไป มัน attack แค่สองเอง เล่นอันนี้ไประหว่างว่าเราจะได้จั่วสามไปโอ้เขามี Torch โอ้ ยังไม่พร้อมที่จะทำ combo นี่อีกรอบเขาอาจจะลงอะไรใหญ่ๆมา
Follow the rule.
ถ้าเขาลงอะไรใหญ่ๆมาเรา ทำ combo นี้ได้
Reporting for duty.
เพราะฉะนั้นลด Attack Flame Waker หนึ่งนี้จะมีผล
Let the pain speak to me.
ปิงอะโค โอเค เขามีอะไรไล่โอเค Arcane Blast Baby Rage ว่าผมจะฮิลก่อน ฮะ
Last warning.
ฮิลทั้งสองเลย โอเค นี่แหละจะเป็นจังหวะที่เราจะใช้ Y Pyro Equality หรือไม่ก็ Equality Y Pyro Holy Light หรือไม่ก็ Equality Consecrate Y Pyro Consecrate ไม่ work เพราะมีตัวเลือดห้าด้วย
Hmm.
ไม่รู้สึก safe เท่าไหร่ ถ้าเขาลงแบบ Ragnaros อะไรแบบนี้มาแล้วเคลียร์ไม่ได้นะ กด Hero Power พยายาม ให้แล็กไม่ยิงหน้าได้
Someday I'll be just like you!
ทอชหน้าไว้
The end is coming!
โอเคตราบใดที่ยังไม่มี threat ใหญ่ ทุกอย่างจะยังโอเคอยู่
I knew it!
Mind if I roll knee?
Let the pain speak to me. Reporting for duty.
Tonight, a tale of long lost worlds.
โอ้บาเน ส บาเนสได้เดรก ก็
Bring the pain.
เคลียร์ทุกอย่างไปได้ ถ้าผม ยอมไม่จั่วสองใบด้วยอาโค ไม่เอาอาโค trade deck ไป ว่าผมจะเคลียร์ทุกอย่าง
Bring the pain. To battle!
เล่น Murloc ไปกี่ใบนะ จำไม่ได้ผมเล่น Murloc ไปกี่ใบนะ
Reporting for duty.
ไม่เยอะพอแน่ๆเรื่องผมเล่น Warleader ไปใบเดียวแล้วก็แค่นั้นอย่างอื่นยังไม่ได้เล่นเลย
Reporting for duty.
แล้วเกมนี้นี่ดู graveyard ไม่ได้ การ์ดบนมือเราก็ไม่นับให้แต่มันมีเกมเพิ่งเปิดใหม่เพราะฉะนั้น option แบบนี้อาจจะยังไม่มี แบบบอกจำนวนการ์ดบนมือเราที่เราไม่ต้องนับเอง มาเช็คว่ามีอะไรตก grave ไปแล้วบ้าง
Burn.
Mind if I roll me?
หวังว่าผมจะจั่วได้ Murloc ในเร็ว วันนี้เป็น dead card มาก
Reporting for duty.
มันคงไม่ไล่มันเอา Warleader ไปเดียว ก็เกือบจะมี lethal แล้วนะ ฮิลได้ อ่านี่ไม่ดีเท่าไหร่
I cannot do that.
ยังแพ้ได้อยู่เลยต้อง ได้การ์ดฮิลอีก
To battle!
ก็อาจจะมี lethal เราได้
To battle!
เธอหน้าเรามี lethal เขาได้ถ้าเขาจั่วไม่ได้ lethal แล้วกัน
You require my assistance?
โอเค เรามีสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สิบสิบเอ็ด เรามีเป๊ะเลยถ้าเขาปิงอันนี้เราไม่ชนะด้วยซ้ำ โอ้ไม่เราได้บวกหนึ่งที่ตรงนี้ ไม่สิเรา เรามีเกินเยอะเลยนี่หว่า ผมลืมไปว่านี่ตีได้ Warleader ตัวที่อยู่
Liadrin versus Garrosh.
คลาส Warrior คลาส Warrior จะเป็นคลาส ที่
My hammer burns with holy fire.
อ่อนที่สุดตอนนี้ ไม่มี deck อะไรดีๆชาวบ้านเขาเลยน่าสงสารมาก ว่ามือเราก็ไม่แย่ มี Murloc เอาไว้ถมกับมี cycle
Reporting for duty.
X marks the spot.
มันจะเป็น Warrior อะไรสักอย่าง โหนี่มันการ์ดอะไรเนี่ย โอ้เดี๋ยวนี้ เกมนี้มีการดึงการ์ดออกจากกองได้ด้วย แต่ก็โอเคนะเพราะว่าไอ้นี่ไล่สองอะดึงหนึ่งหนึ่งออกจากกอง น่าจะโอเคแหละ ยกเว้นว่ามันจะมี Pirate ไล่หนึ่ง ถ้ามี Pirate ไล่หนึ่งสองใบก็ น่าจะทำให้การ์ดแบบนี้ แบบไอ้ชื่ออะไรเนี่ยแพชเก่งเกินไปแล้วล่ะ โอ้นี่ไง Pirate ไล่หนึ่ง โอ้พระเจ้า จะ พยายามเอา Wild Pyro trade สองสามให้ได้ เพราะผมรู้สึกว่า Warrior ไม่มีอาวุธไล่สี่ มีแค่สองกับห้า
My blade be thirsty.
โอ้แบบนี้ดูจะแย่แหละกับเรา เราต้องการดาบของเรา ไม่ใช่ดาบ อยากได้ Wild Pyro ตัวตะเกียละ
Mind if I roll knee?
Let the pain speak to me.
หนูไม่คิดว่าเราจะจั่วได้ Equality turn นี้
Who's up for an adventure?
ถ้าลงอย่างอื่นไปดูไม่ค่อย make sense ว่ามันจะ
X marks the spot.
โดน Rider trade ฟรีอยู่ดี ต้องได้ Consecrate หรือไม่ก็ Pyro อีกใบ แบบนี้ยากอยู่ ยังไม่ตาย
Reporting for duty.
โอ้เขามีสิบสี่ ว่าแต่เขามีห้าห้าเราตาย
Who goes there?
ต้องได้ฮิวเยอะมากจากไอ้การ์ดบ้าน
Burn.
น่าไม่ทำให้เรารอดอยู่ดี น่าเสียดาย
Your win, friend. I concede.
Liadrin versus Uther.
โอ้เราเจอคาร์ด tier หนึ่งเหมือนกันแล้ว
I will fight with honor.
My hammer burns with holy fire.
ว่ามือนี้โอเค cycle cycle แล้วก็ บาน
Mind if I roll knee?
ยังพยายาม cycle ไป ไม่รู้ว่าเขาเป็น deck อะไร
Reporting for duty.
Let the pain speak to me.
Hey, give me that!
เนี่ยตี face ไปบังคับให้เราต้อง trade เข้ามาไม่งั้นเราเอาโค้ด trade และจั่วได้ A light in the darkness ฮะ จั่วได้ Doomsayer ทำให้โอกาสที่บานได้ Doomsayer ลดน้อยลงไปอีก
Tonight, a tale of wonder and magic.
โอเคนั่นดี เป็น Murloc ใบแรกของเราที่จะตก graveyard ผมพูดเลยในเกมนี้ไม่มี graveyard ด้วยซ้ำที่จะตกลงไปใน Shadow Realm yeah Shadow Realm
Reporting for duty.
On with the show! On with the show!
เมื่อผม pressure เขา
Reporting for duty.
ได้ แบบนี้มันจะ set lethal turn หน้า เขาน่าจะขัดขืนมา แต่มันก็จะบังคับให้เขาเล่น play แบบสบายๆ ไม่ได้ play แบบนี้ก็จะไม่ดีพอให้เขารอดเหมือนกัน
Reporting for duty.
On with the show!
The battle!
Burn.
Liadrin versus Rexxar.
โอ้ Hunter Hunter tier หนึ่ง no
My hammer burns with holy fire.
มันจะชนะ Hunter ได้ยังไง ผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าถ้าเจอ deck น่ากลัวขนาดนี้มันควรจะ keep อะไร Bluegill คงแน่ๆ Consecrate อาจจะ จริงๆ Consecrate อาจจะดีมากๆอาจได้ Consecrate มา เราล่อแมวแล้ว Consecrate ได้ นั่นมันกบ ไม่เข้าใจไหม Animal Companion ล่ะ เรียกมอนที่เก่งที่สุดในเกมออกมา New Power เขาโกงมากเลย เขาต้องกดไปแค่สิบห้าทีเองเพื่อให้ชนะเกม
The end is coming!
จั่วได้ Solemn นี่ดีมาก ถ้า Doomsayer ตัวนี้ออกเราจะได้จ่ายสองจั่วสอง แล้วเขาต้องกดอีกแค่ไม่กี่ทีเอง
Mind if I roll need?
Tonight, a tale of glorious redemption.
โอ้นั่นเหมือนจะเป็นตัวที่แย่ที่สุดที่เขาจะดึงออกมาได้ อ่าผมอยาก ผมคงไม่ Consecrate ไป ถ้าผม trade เข้าไปก่อนได้
Hey, give me that!
แล้วดูว่าจะได้อะไร
Follow the rule.
อาจจะไม่อยากโหลดแท็กไอ้นี่ไปด้วยซ้ำคอย Ivory Knight นะ แล้วแบบขู่ trade Hunter deal สี่ได้ด้วย Kill Command แบบเวอร์ชันมีปีนอกนั้นก็จะเป็นยิงสามเกือบหมด มีอะไรยิงสี่ไหมนะ Hunter ผมว่าไม่มีด้วย ผมคิดว่าไม่มี มันจะผิดก็ได้ ฮาคูนามาทาทา
Follow the rule.
โอ้มันเป็นสิงโตไม่ใช่เสือ แต่นะ เออ ถูกแล้ว มันเป็นสิงโต Tracking นี่ดูโกงมากเลย น่าจะจ่ายสักสอง ทำไมการ์ดเดียวนี่ถึงจ่ายหนึ่ง มัน Brainstorm เลยนะเนี่ย ครับป้า พูดเล่นมัน Brainstorm ดีกว่านี้เยอะ Unleash the Hound
Come with me.
โอเค Hakuna Matata จริงๆ ถ้ารู้ว่าจะยิงได้เกินสี่น่าจะยิงแค่สามสี่ไปแล้วได้ แรกนา รอสใน deck Hunter Hakuna Matata
Bird.
Astounding.
โอ้นี่มันคือการ บี เอ็ม ในตำนานผมเคยได้ยิน ตำนานเกี่ยวกับการ บี เอ็ม เมื่อมีเกมเกมหนึ่งที่ผู้เล่น บี เอ็ม กัน ทุกเกม เป็นเกมที่มีการ บี เอ็ม เกิดขึ้นเยอะที่สุด ในจักรวาลนี้ ไม่เคยมีการ บี เอ็ม เยอะขนาดนี้ในประวัติศาสตร์เกมมิ่งมาก่อน ว้าว มาอันนี้ตีอันนี้ลงแหลกแล้วโว อ่า ผมโวไม่ได้ฟัก ผมไม่มี Evo Point เนี่ย Evo Point เนี่ย ผมถึงไม่มี Evo Point Where is my Evo Point
Hmm.
นั่นเป็นสองแรกสองที่เปลืองมากเลย ยิ่งเพราะว่าเราเอาดาบฟันได้แล้วตัวหนึ่ง แต่ยังไงเราต้องฆ่าไอ้ตัวให้ชาร์จไป โอ้ Drake ใน deck Hunter แน่นอนว่า คลาสที่ ไม่ค่อยมีการใช้แบบ Hunter นี่จะต้องเล่น Drake ด้วย Wizard ทำไมบ้าพอขนาดเอา Drake ออกจาก Standard แบบนั้นพวกคลาสที่แบบ underperform หรือไม่ก็แบบไม่ค่อยมีการเล่นใน meta นั้นนี่ จะไม่มีอะไรเล่นเลย ถ้า Wizard เอา Drake ออกจาก Standard
Reporting for duty.
เราโดน เรามี Ragnarok เวอร์ชันอาบน้ำแล้ว
I wonder.
ผม Power Shot ดูเป็นการ์ดที่ดีมากเลย
Well fought. I concede.
ผมก็สามารถชนะได้ตั้งสามเกมจากสี่เกมนะแต่ก็สมควรแหละเพราะนี่เป็น deck tier หนึ่ง ผมยังสงสัยว่า play ส่วนมากผมเล่นถูกไหม เพราะฉะนั้นผมอาจจะถามคุณแอคคิมอีกทีนะ ว่า play เป็นอย่างไรบ้าง ส่วนวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ก็ขอบคุณคนมากครับผมที่ติดตามชมครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คราวหน้าครับผม สวัสดีครับ